ครั้งนะกลับมาครับ Gamer TV นะฮะ Non Gamer TV นะฮะวันนี้จะ เล่นกันใน เซิร์ฟไอ้นี่นะ ครับ มากันต่อนะฮะมา นี่เราจะมาเล่นกันฮะมาครับ จะเริ่มจากการสร้าง เซิร์ฟ ใหม่นะ
ได้ยังเนี่ย
มาแล้วครับ
จะไปขึ้นเนี่ย
ครับ อันนี้ผมก็ได้เล่นกันแล้ว นะครับนะ
เออมันจะไปงานแต่งแกกับไอออนแล้วเพื่อนมันรู้หมดเลยอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เลยห้องไหน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับครับ
ก็ดึงของผมไปเก็บก่อน
ครับ
แล้วลงไปต่อ
อ่ะ จิ๊บจิ๊บอ่า มาเลยนะมา นวดหนึ่งอัน
ก็ต้องการเบี้ยพอนะเขากวาด
นั่งเล่นกันต่อนะมา
อันนี้ของใครเนี่ย กวาดไปเถอะ ฮะ จะเล่นไมน์คราฟเหรอ ได้ยินเสียงครับก็รู้
ยูทูบอยู่ ครับนะแล้วก็มากันต่อนะ จะมาหา
เกมแคสเกม
หา หาค่า อะไรกันสักอย่างมา ครับมากันต่อแล้วนะเออดู เออรู้สึกว่ามีซอมบี้กับ skeleton แล้วก็ creeper แถวนี้ด้วยฮะ ผมจะลองเดินไปดูนะ มาผมหาก่อนนะฮะว่าตอนนี้ครับ จะเจอไหมฮะ อ๋อเลยนะครับเลยนะครับผมวิ่งกลับไปก่อนนะ เนี่ยมี creeper กับซอมบี้อะไรทุกอย่างนะอยู่อยู่แถวนี้ เอิมเราต้องอยู่ตรงไก่นี่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยว ขอตัดคลิปแป๊บนึงนะต่อกันเลยนะฮะมาครับ ผมขออนุญาตเสก shovel นะฮะ มากันต่อนะ ฮะ มาแล้วนะเจ้าคุณลงนะ อ้าวเจอนี่ฮะเราต้อง ทำอันนี้ต่อฮะ เป็น pickaxe ครับครับมากันเลยนะ มาขุดกันเลยครับขุด เรายังไม่เจอ monster นะฮะขณะนี้ฮะ ก็จะยังเดินตามล่า ก็จะยังตามล่าครับ อามากันต่อนะ ต้องจะมาสแกนต่อ สแกนไหนวะ ไม่ใช่ฮะ ขออภัยด้วยฮะ ติน อ่ะแล้วก็มาเล่นกันต่อนะฮะ ต้องขออภัยฮะที่เราต้องลบเซิร์ฟฮะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างแมปที่โล่งนะฮะนะฮะ นี่ครับผมจะทำการทดสอบครับว่า จะทำได้หรือเปล่าครับที่แบบว่ายังไงครับประมาณนี้ แล้วก็ ยาไหนอยู่ไหนครับนี่ครับ ไหนไหนไหนเจอแล้วครับ night vision นะ เราก็ได้นะฮะคราวนี้เราก็จะ ทำกันต่อนะ เดี๋ยวข้างบนนะเราลืมมาเอาลืม มาครับดูนะครับ อ่าก็มาอยู่ตรงนี้กันนะ มากันต่อนะฮะ ผมคือ The Flash ครับ ผมจะทำอันนี้กับแบบนี้ครับ
เล่นดาร์กไฟเหรอ เล่นกากไฟเนี่ย แข่งกับกูปะล่ะกินการเด้า แข่งกับกูปะล่ะการเด้ากูอะ การเด้ากูกิน สเกลการเด้าของกู
อืม ก็ได้มายกเลิกยากันแล้วนะมากันต่อนะ ผมก็ยังจะวิ่งเร็วพอโอเคอยู่นะผมก็ยังพอวิ่งเร็วอยู่นะ จะปรับโหมดนะโหมดมีชีวิตนะ เป็นโหมดมีชีวิตนะซึ่งสามารถได้เร็วมากๆนะ ทุกอย่างมันก็ ว่าไม่ใช่แบบว่าผมลุยอะไร ยกเว้นในเซิร์ฟเวอร์นะเซิร์ฟเวอร์จะแบบว่า เราจะแบบว่าเราจะเร็วอยู่คนเดียวนะประมาณนั้นฮะเซิร์ฟนี้สามารถโปรในเซิร์ฟไทยได้ฮะแต่ถ้าเกิดโปรในเซิร์ฟต่างชาตินะฮะ เราจะไม่สามารถโปรได้นะฮะเพราะว่าไม่รู้ครับผมก็ไม่เข้าใจฮะ ครับก็ให้แนะนำว่าให้โปรในเซิร์ฟไทยดีกว่าครับ เกิดโปรในเซิร์ฟไทยฮะห้ามบินนะเกิดบินแล้วคุณจะถูกแบนนะฮะในเครื่องเก่าผมก็ถูกแบนแล้วนะฮะ ก็อันนี้นะ ผมก็ขึ้นนะครับชิงชิงชิง ครับตอนนี้ผมก็จะกำลังจะต่อเครื่องบินกันนะ ชิง ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้